นักลงทุนคนไหนที่กำลังประสบปัญหาใช้ indicator RSI แต่ไม่รู้ว่าจะขายที่จุดไหนหรือว่าจุดไหนนะ ที่เป็นจุดที่ราคาสูง วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคหาจุดขายราคาสูงง่ายๆ ด้วย indicator RSI แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเริ่มในส่วนของเนื้อหา อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับทางช่องของเราด้วยครับ มาดูในส่วนของเนื้อหาของจุดขายราคาสูงด้วย RSI กันนะครับ โดยจุดขายนะครับโอจะมีทั้งหมด 2 จุดขายแล้วก็ 2 เงื่อนไขนะครับ มาดูเงื่อนไขแรกของจุดขายจุดที่ 1 นะครับ ก็คือ RSI นะครับเกิด Overbought นะครับ จุดขายจุดนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดที่เหมาะกับการเล่นสั้นหรือว่าขายสั้นนั่นเองนะครับ ส่วนจุดขายที่2นะครับ เงื่อนไขของเขาก็คือ RSI นะครับ แล้วก็มี MACD ด้วยนะครับ แล้วก็ราคาลงผ่านเส้น MA นะครับ จะใช้ทั้งหมด 3 indicator นะครับของจุดขายที่2เนาะ แล้วก็จุดขายจุดนี้นะครับจะเหมาะกับการเล่นรอบนะครับ แล้วก็ถ้าหากใครนะครับที่ไม่มั่นใจของจุดขายที่1นะครับ เพราะว่าจุดขายจุดที่1อ่ะบางทีเขาก็อาจจะเป็นจุดขายที่ไม่จริงนะครับ เราก็สามารถใช้เป็นจุดขายจุดที่2นะครับจุดขายจุดนี้นะครับ เราจะเรียกว่าจุดขายสำหรับ confirm นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ จะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ มาดูตัวอย่างกราฟแรกกันนะครับ ของเงื่อนไขจุดขายจุดที่1นะครับ ก็คือ RSI เกิด overbought นะครับ จะเห็นได้ว่ากราฟตัวอย่างที่เอาเข้ามานะครับ ราคาขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ช่วงที่เขาขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะ ให้เรามาสังเกตที่เส้น RSI นะครับเส้น RSI เส้นสีเหลืองนะครับ ได้มีการตัดเส้น 75 ขึ้นมานะครับ แล้วก็ราคาเส้นของเขานะครับ ก็มาอยู่ที่ตรงบริเวณโซนนี้นะครับ เราจะเรียกว่าช่วง overbought นะครับ ให้เราระมัดระวังการย่อตัวของเขานะครับ สิ่งที่เราจะต้องรอก็คือรอให้เขามีการ ตัดเส้น 75 ลงมานะครับ ถ้าหากเขาตัดเส้นที่ 75 นะครับ เราก็สามารถขายได้ที่ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วเราก็มาสังเกตที่ลักษณะของตัวแท่งเทียนนะครับแล้วก็ขายได้ในลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะตรงกับเงื่อนไขของเรานะครับ ก็คือต้องบอกว่าจุดขายจุดนี้ครับ เป็นจุดขายที่เหมาะกับการเล่นสั้นนะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ของจุดขายจุดที่1นะครับ ในช่วงเวลาที่เขาเป็นขาขึ้นนะครับ ให้เรามาสังเกตที่เส้น RSI นะครับ ช่วงที่เขาเป็นขาขึ้นเนาะเส้น RSI ของเขาก็จะมีในลักษณะที่ชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ตัด เส้น 75 ขึ้นมานะครับ ช่วงนี้เราจะเรียกว่า overbought นะครับ เหมือนเดิมให้เราระมัดระวังการย่อตัวของเขานะครับ ไม่นานนะครับ เส้น RSI ก็ตัดเส้น 75 ลงมานะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือมาสังเกตที่ลักษณะของตัวแท่งเทียนนะครับ แล้วก็ขายในลักษณะอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็จะตรงกับจุดขายของจุดขายที่1นะครับ ก็สามารถขายได้นะครับ ที่จุดนี้ มาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับของจุดขายจุดที่1นะครับกราฟที่เอาเข้ามานะครับในช่วงเวลาที่เขาเป็นขาขึ้นนะครับให้เราสังเกตที่ indicator เส้น RSI เหมือนเดิมนะครับในลักษณะของเส้นนะครับ RSI เส้นสีเหลืองนะครับได้มีการตัดเส้น 75 ขึ้นมาบริเวณโซนนี้นะครับในช่วงที่เป็น overbought นะครับแล้วก็ไม่นานนะครับเส้นสีเหลืองนะครับก็ตัดเส้น 75 ลงมานะครับแล้วเราก็ไปโฟกัสที่ลักษณะของตัวแท่งเทียนนะครับแล้วเราก็ขายในลักษณะอย่างนี้นะครับซึ่งจะตรงกับจุดขายจุดที่1นะครับก็คือ RSI นะครับเกิด overbought นะครับซึ่งจุดขายจุดนี้นะครับจะเป็นจุดขายในระยะสั้นนะครับก็สามารถขายได้ที่จุดนี้นะครับ มาดูในส่วนของตัวอย่างกราฟของจุดขายจุดที่2นะครับโดยจุดขายจุดที่2นะครับเราจะใช้ทั้งหมด3 indicator นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือ ใช้ RSI นะครับแล้วก็เกิดเป็นสัญญาณ overbought นะครับก็คือเส้นสีเหลืองนะครับตัดเส้น 75 ลงมานะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ MACD นะครับ MACD นะครับก็คือเส้นสีแดงนะครับตัดเส้นสีเหลืองลงมานะครับหรือว่าเส้นเร็วตัดเส้นช้านะครับ แล้วก็อีก indicator หนึ่งนะครับ เส้น MA นะครับก็คือราคานะครับลงผ่านเส้น MA นะครับโดยจุดขายจุดนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด3 indicator 3 เงื่อนไขนะครับมาดูตัวอย่างกราฟกันนะครับในช่วงเวลาที่เขาเป็นขาขึ้นนะครับ ช่วงนี้นะครับ indicator MA นะครับราคาของเขาก็หลุดเส้น MA ลงมานะครับแล้วก็มาดูในส่วนของ indicator RSI นะครับ เส้นสีเหลืองนะครับตัดเส้น 75 ลงมานะครับแต่ว่าช่วงนี้เนาะก็ยังไม่ใช่เนาะเพราะว่า indicator ของ MACD อะครับช่วงนี้ของเขาก็ยังไม่ตัดลงมาเนาะเขาก็จะมาตัดช่วงนี้นะครับเราก็สามารถขายในช่วงนี้ได้นะครับเพราะว่าตรงทั้งหมด3เงื่อนไขนะครับ มาดูตัวอย่างสุดท้ายของจุดขายจุดที่2กันนะครับในช่วงเวลาที่เขาเป็นขาขึ้นนะครับเขาก็ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะไม่นานนะครับราคาของเขาก็มีการย่อตัวลงมานะครับแล้วก็ราคาของเขานะครับก็ลงผ่านเส้น MA ลงมานะครับให้เราเริ่มโฟกัสละนะครับทีนี้เราก็ไปสังเกตที่เส้น indicator ของ RSI นะครับเส้นสีเหลืองนะครับเขาก็ตัดลงมาก่อนช่วงหน้านี้สักพักแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่ขายเนาะเพราะว่ายังไม่ตรงทั้งหมด3เงื่อนไขนะครับมาดูในส่วนของ MACD นะครับเขาจะเริ่มตัดตรงบริเวณโซนนี้นะครับก็คือเส้นสีแดงนะครับตัดเส้นสีเหลืองลงมานะครับตรงทั้งหมดเกิด3เงื่อนไขนะครับเราก็สามารถขายได้ที่ตรงแท่งเทียนแท่งนี้นะครับแล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นจุดขายในลักษณะของจุดขายเล่นรอบนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้คิดว่าพี่ๆที่ได้เข้ามาฟังคลิปนี้น่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อให้กำลังใจแล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารจากทางช่องของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ